อยากจะผ่านโครงการ Management Trainee ของสาย Banking ซึ่งตอนนี้ทั้ง TTB และ UOB กำลังเปิดรับสมัคร คำถามคือจะต้องใช้ความรู้ความสามารถในสายงานของ Banking เยอะไหมพี่ลักษณ์คำตอบคือไม่จำเป็นจะต้องมีเยอะเลย MT เนี่ยไม่ต้องการคนรู้ลึก เพราะเขาจะไป groom เราทีหลัง MT เมื่อเข้าสาย Banking ไปได้เขาจะมีการอบรมให้เราแยกต่างหาก ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่า MT ที่เป็นสายแบงค์ทุกที่จะ groom เราดีหมด เพราะการทำงานของแบงค์ค่ะ คุณกำลังทำงานที่มีความน่าเชื่อถือ คุณต้องมีความรู้รอบด้าน เขาจะจ้างคนมาอบรมให้เราอยู่แล้ว ทีเนี้ยการจะเข้าไปได้ สิ่งที่เขาต้องเห็นในตัวเราค่ะ คือภาวะผู้นำส่วนบุคคลในตัวของเราเอง ซึ่งมันจะอยู่ในการตอบคำถาม พี่ลักษณ์จะบอกว่าโครงการ MT ของสาย Banking จะเน้นการสัมภาษณ์เยอะมาก บางที่ 1 รอบบางที่ 2 รอบ ซึ่งส่วนใหญ่คือการสัมภาษณ์ ในปีนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็น TTB หรือตัวของ UOB เอง จะมีการทำออนไลน์ assessment ซึ่งรอบแรกของตัว UOB แน่นอนว่าเป็นข้อสอบ HSL พ่วงกับวิดีโอ interview ส่วนถ้าเป็น TTB ปีนี้เป็นปีแรกที่เขาเปิดรับสาย Tech กับ Business ซึ่งพี่ลักษณ์ต้องบอกก่อนว่าของ TTB นะ เท่าที่น้องๆไปฟัง Open House แล้วพี่ลักษณ์ได้ยินมาคือ น่าจะทำข้อสอบ Cognitive Test บวกกับมีภาษาให้แปลด้านใน แล้วก็เดาว่าคิดว่าน่าจะเป็นข้อสอบ HSL แปลว่าใครจะไป TTB อย่างแรกคุณไปสอบให้ผ่านก่อนนะ ไปฝึกทำข้อสอบถ้าจะฝึกเองฝึกจากแบบฝึก self test 130 ข้อ ข้อสอบต้องผ่านก่อนถึงจะไปต่อในการทำข้ออื่นๆ ในขณะที่เมื่อผ่านข้อสอบแล้วไปสู่การสัมภาษณ์จริตแบบไหนพี่ลักษณ์ที่เขาต้องการ จริตของสาย banking เขาต้องการคนที่มีความภูมิฐาน เพราะงาน banking คืองานที่น่าเชื่อถือแปลว่าเมื่อคุณไปอยู่หน้างานข้อแรกนะ ควรแต่งตัวให้ภูมิฐานและดูแก่กว่าอายุสักประมาณ 3-5 ปี ยิ่งทำตัวให้น่าเชื่อถือเท่าไหร่กรรมการก็จะยิ่งชื่นชอบเราเท่านั้นนี่คือข้อที่ 1 เพราะงานจริงเราอาจจะไปเจอลูกค้า หรืออาจจะไปเจอ partner หรือแม้กระทั่งอยู่ในสายงานของเราเองเนี่ยการมีความน่าเชื่อถือมันทำให้ เวลาเราไปติดต่อแผนกต่างๆ งานแบงก์ต้องการความน่าเชื่อถือสูงมากค่ะ คุณจำเป็นต้องได้ใช้มัน เพราะฉะนั้นอย่างแรกบุคลิกภูมิฐานต้องมาก่อน อย่างที่ 2 พูดถึง skill กันบ้าง งานของ banking คุณจะต้องมี logic การคิดวิเคราะห์ที่ดีพอสมควร เพราะแม้กระทั่งในการไปเจรจาต่อรอง storytelling ที่ว่าต้องดีแล้ว คุณยังต้องมีเหตุและผลในการตัดสินใจ เวลาพูดทุกอย่างมันต้องมี logic และเหตุผลมา support หมดแปลว่าอะไร เขาชอบคนมีเหตุมีผล ข้อที่ 3 เขาชอบคนที่มีทักษะในการเจรจาต่อรอง ถ้าคุณมี 3 ข้อนี้การจะผ่านโครงการ Management Trainee จะไม่ยากเลย ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าไอ้ด้านความรู้เตรียมไปหน่อยนึงคือไปเปิดหน้าเว็บของแบงค์รู้ว่าแบงค์ทำรายได้จากไหนแบงค์มี Product อะไรบ้าง ใครเป็นลูกค้าหลักของแบงค์นั่นคือสิ่งที่เราต้องรู้ และเตรียม suggest ไปองค์กรอย่างน้อยหนึ่งข้อ และพี่ลักษณ์จะบอกว่าเวลาใครก็ตามจะไป management trainee ของสาย banking สิ่งที่คุณต้องเตรียมเขาเรียกว่า extra คือเตรียมไปมากกว่า1 notch เสมอคือ คุณต้องเตรียมที่จะไปขายของไป role play การขายสักอย่างหนึ่ง ซึ่งคุณต้องลอง role play งานขายบางอย่างกับตัวเองไปสักหนึ่ง product เช่นอะไรบ้าง แบงค์มี product อะไรบ้าง แบงค์มีเงินฝาก แบงค์มีกองทุน แบงค์มีประกันถูกปะแบงค์มีสินเชื่อ ให้คุณ role play แบบนี้กับตัวเองไปสักหนึ่งรอบ อันนี้เทคนิคแล้วพี่ลักจะให้เราเพราะว่าอะไร เผื่อไปอยู่หน้างาน เผื่อเขาจะทดสอบงานขายเรา เพราะจริงๆ คนจะทำงานแบงค์ได้คุณต้องมีทักษะในการเจรจาต่อรอง negotiate สูงมาก แม้กระทั่งไปทำงานในสายงานหลังบ้านก็ยังต้องใช้ทักษะในการสื่อสาร คุณต้องมีไหวพริบดี เมื่อไหร่ก็ตามที่กรรมการถามและให้ทำอะไร คุณต้องตอบได้เลย ให้ role play งานขายคุณต้องพร้อม 1 2 3 แล้วก็เริ่ม เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องมีเมื่อไหวพริบใครมีในตัวสูงการสัมภาษณ์ ใช้การโต้ตอบ real time เขาเห็นว่าใครมีมันมากๆแน่ๆตอนนั้นการผ่านมันก็จะไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าเคยมีน้องที่มาเรียนกับพี่ลัก one day private นะเป็นสาย banking พี่ลักจะบอกว่ามีมาเรียน 2 คนในปี 2024 และก็เข้าสาย banking ได้ทั้งคู่เลย เขาเรียน one day นะ one day final interview เรียนวันเดียวเพื่อเอาไปใช้ในการสัมภาษณ์ ซึ่งปรากฏว่าก็ผ่าน เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่า 2 คนนี้คือ success rate คือเต็ม100เลยนะ เพราะว่าปี 2024 มีคนมาเรียน one day private แบบเป็น final เนี่ยแค่ 2 คน ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าคุณต้องฝึก ถ้าจะไป banking คุณต้องรู้ว่าแบงค์เป็นใครทำรายได้มาจากไหนยังไงบ้าง และฝึกเรื่องของการ role play งานขาย และฝึกต่อไหวพริบการสัมภาษณ์ดึงภาวะผู้นำส่วนตัวเองออกมา เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปที่นี่แล้วอยากจะเรียนแค่การสัมภาษณ์พี่ลักษณ์ให้คุณฝึกทำข้อสอบเองจากเซตหนังสือ จากนั้นมาเรียนที่เป็น Final Interview One Day ก็ได้ หรือใครจะ all in พี่ลักษณ์ผมจะไปหลายที่จะไป PMP วงในด้วยจะไป UMC ด้วย แล้วจะไปของสายแบงค์ด้วยพี่ลักษณ์ถ้าคุณจะไปหลายที่แบบนี้ให้เรียนเป็น private หรืออย่างน้อยสุดควรเรียน 4 day group class group class จะจัดวันที่ 1-4 มีนาคม ส่วนใครจะเรียนเดี่ยว เรียนเดี่ยวมันดียังไง คุณได้ active คนเดียวไง แปลว่าอะไร บางคนไม่ได้อยากแชร์ประสบการณ์ชีวิตตัวเองกับเพื่อน แปลว่าคุณสามารถเรียนแบบเดี่ยวได้เลย แบบเดี่ยวได้ฝึกเยอะกว่ามาก เรียน 7 วันวันละ 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นสะดวกแบบไหนเอาตัวมาอยู่โอกาส เพราะว่าอะไร โอกาสมันจะเลือกคนที่พร้อม เวลาเราเป็น management trainee ตอนนี้ประตูของโอกาสนะประมาณ 30 บาน มีประตูไว้อยู่ 30 บาน หน้าที่ของเราคือเอากุญแจของเราไปไขมัน แต่ประเด็นคือเวลาคนไม่มีของอ่ะไปไขกุญแจไขยังไงก็ไม่เข้าร่อง เพราะคมของเราไม่ถูกกับร่องประตู แปลว่าอะไรคุณต้องเหลาตัวเองก่อน มาเกลาจากการ upskill ในคลาสคุณถึงจะสามารถไปไขไง รู้ว่าประตูบานนี้ต้องไขแบบไหน คุณจะได้เหลากุญแจแล้วไปไขในบานที่เราอยากเข้าได้ เพราะฉะนั้นใครที่มองเห็นว่าพี่ลักษณ์ไม่อยากที่จะเสียเวลาอีกแล้ว อยากที่จะเข้า MT ได้เลย อยากที่จะ upskill แล้วไปลองลงสนามเยอะเลย พี่ลักษณ์แนะนำนะให้ all in กับคลาสสอนสดซะ วันที่ 12 จนถึงวันที่ 16 นะกุมภาพันธ์นี้ มันมีโปรโมชั่น Valentine Day นะ ใครที่อยากที่จะ upskill ผ่านรอบสอนสดพลาดไม่ได้ ทั้งแบบกลุ่มและแบบเดี่ยวที่เป็น7 day จัดโปรโมชั่นหมดแปลว่าอะไร นี่คือช่วงที่พลาดไม่ได้ เพราะราคาโปรเนี่ยหมดแล้วก็หมดเลย เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะ all in แน่ๆพี่ลักเอาตัวมาอยู่ในโอกาสด้วยกัน ส่วนใครจะลองเตรียมเองนะ สั่งซื้อเซตหนังสือที่หน้าโปรไฟล์และปรึกษาอื่นใดก็เหมือนกัน ปรึกษาที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ MT เข้าไม่ยากแค่ต้องรู้เทคนิคการเข้า MT ไม่ได้ใช่เพื่อการมีเงินเดือนที่สูงอย่างเดียว แต่การที่เข้า MT เราจะมีนามสกุลเป็น manager จากการที่เข้า MT เราจะมีประสบการณ์การทำเรื่องที่ยากขึ้น การเข้า MT เราจะได้ใกล้ชิดผู้บริหารระดับสูงเรียนรู้ว่าคนที่เป็นผู้บริหารเขาทำงานกันยังไง คุณจะเก่งขึ้นมากๆ อนาคตไม่ว่าจะไปเป็นโตไปเป็นผู้บริหารหรืออนาคตคุณจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวศาสตร์เหล่านี้skill เหล่านี้คุณต้องใช้ในการบริหารตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าอยากเรียนรู้ด้วยกันเอาตัวมาอยู่ในคลาสวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ